ทักษิณป่วยกลางดึกหลังถูกจำคุกเพียงไม่กี่ชั่วโมง เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครหามส่งโรงพยาบาล พบนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรที่เดินทางกลับประเทศไทยและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมรวมทั้งได้เข้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสิบหก ที่ผ่านมาโดยทางเรือนจำได้มีการตรวจสุขภาพก่อนที่จะรับตัวเข้าดูแล พบว่านายทักษิณมีอาการความดันสูงพร้อมด้วยโรคประจำตัวจำนวนมากจึงจัดแยกไปอยู่ แดนเจ็ด แดนของกลุ่มผู้เปราะบาง ล่าสุดกลางดึกของวันที่ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสิบหกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่านายทักษิณและทนายความส่วนตัวได้ยื่นเรื่องเข้ารับการรักษาอาการป่วยตั้ง ต่างเดินทางกลับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม รวมทั้งได้นำเอกสารทางการแพทย์และการรับการรักษายื่นต่อกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม เรือนจำแถลงทักษิณเป็นนักโทษกลุ่มเปราะบางพบมีหลายโรค อุ้งอิงโพสต์หลังเรือนจำแถลงทักษิณกลับไทยลั่นซาบซึ้งและขอโทษ นิพิษชี้ทักษิณอดีตนายกขออภัยโทษไม่ง่ายย้ำติดคุกเรือนจำที่เดียว ทางแพทย์ได้ทำการตรวจรวมทั้งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเอกสาร โดยมีรายงานว่าช่วงกลางดึกที่ผ่านมา อาการความดันสูงของนายทักษิณได้แสดงอาการ เจ้าหน้าที่จึงได้นำนายทักษิณเข้ารับการรักษาตัวที่ชั้น หนึ่งสี่ อาคารมพรโรงพยาบาลตำรวจโดยออกเดินทางจากเรือนจำตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยงคืน ทั้งนี้สืบเนื่องจากนายทักษิณชินวัตรเป็นนักโทษกลุ่มเปราะบางเพราะอายุเกิน เจ็ดสิบ ปี มีโรคประจำตัวทั้งโรคหัวใจขาดเลือดโรคปอดมีพังผืดในปอดหลังหายจากโควิดความดันโลหิตสูง โรคกระดูกเสื่อมซึ่งการเข้ารักษาตัวในครั้งนี้พบว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน สามสิบ นาทีนายทักษิณมีอาการป่วยกำเริบความดันขึ้นสูงเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาเพื่อรักษาต่อไป